ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ EP ที่ 3 นะครับของช่องผมนะครับ ก็เป็นรอบของสูตรคู่คี่หลัก 10 บนนะใครที่รอสูตรนี้นะครับ หลังจากที่งวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ผมทำให้ดูเป็นงวดแรกนะครับ ก็คือสูตรคู่คี่ 10 บน 7 งวด รอบนี้เป็นงวดที่เข้าไปแล้ว 8 งวดนะครับนะรวมงวดล่าสุดด้วยนะครับ รวมงวดล่าสุดก็จะเป็น 8 นะครับเป็น 8 งวดแล้วนะ สูตรคู่คี่ลงตรงนี้ให้ดูหน่อยว่ากี่งวดนะครับ ก็จะเป็น 8 งวดนะครับนะเข้ามา 8 งวดติดลุ้นให้เดินต่อเป็นงวดที่ 9 นะครับเนาะก่อนหน้านั้นนะครับ เสียดายที่ผมไปสรุปหลัก 10 ผิดนะครับ ผมให้ 7 กับ 9 นะครับ <laughs> ไปเข้าตัวรองก็คือเลข 3 นะครับ เด่น 7 9 1 3 5 ซึ่งจากสูตรที่ผมชนมันมี 3 นะ มี 5 เนาะมี 9.1 ไม่เน้น 9 นี่ได้มา 3 นะครับ เลือกผิดตัวปกติเขาจะเข้าตรงนี้ก็คือหลักการเขาคือบวกได้อะไรอย่าง 9 เนี่ยนะ มันก็จะขนาบข้างด้วยลบ 2 แต้มบวก 2 แต้มก็เป็นอันนี้ก็คือเป็นคู่เป็นคี่อย่างเงี้ยคู่ก็คือเป็นคู่ของมันอยู่แล้วเนาะ7 9 อันนี้ได้ 9 แล้วก็ลบเป็น 2 แต้มมัน 7 บวก 1 แต้มบวก 2 แต้มฝั่งนี้ก็จะเป็น 11 นะครับ1 1เนาะออกที่ 9 อันนี้ได้คี่ก็คือบวกกันได้ 9 แต้มนะครับก็ออก 9 3 เลย แล้วก็งวดนี้นะครับได้ 8 ก็คือเลขคู่เพิ่มไป 2 แต้มตรงนี้ก็คือออกเลข 0 แล้วก็งวดนี้นะครับก็คือได้ 2 เนาะคือเลขคู่นะลบ 2 แต้มไปเข้าเลข 0ล่าสุดก็คือได้ 9 เลขได้ 9 นะครับลบ 2ได้ 7 บวก 2 ได้ 11 ไม่มานะครับ ต้องบวกอีกทีหนึ่งเป็น 3 นะครับ <laughs> สเต็ปที่นี่เลยนะครับ เป็นเลข 3 มานะ แต่ว่ามาเลขคี่นะครับ ถูกเลย8งวดติดทีนี้เรามาเลือกสูตรนี้แล้วก็ไปเลือกตัวเด่นจากสูตรที่ผมทำมาชนนะครับว่ามันจะได้ตัวไหนรอบนี้หลัก 10 บนควรจะเน้นอะไรมาดูหลายคน ตั้งตารอคอยสูตรนี้นะมันก็ง่ายเลยนะ <laughs> อ่ะ10บนรอบนี้นะครับตัวที่เราจะ เน้นไป จะเน้น จากสูตรนี้นะครับตำแหน่งนี้เลยก็คือ หลัก10บนบวกด้วยหน่วยบน3ครั้งนะครับ3บวก6บวก6บวก6 3บวก6บวก6บวก6 6 3 18 19 20 21 21ก็คือแต้ม1นะครับรอบนี้จะได้เลข1นะครับ เลข1ก็จะเป็น เลขอะไร งวดนี้ก็จะเป็นเน้นที่ คี่นะครับ จะมาไหมนะครับเน้นคี่นะ เพราะฉะนั้นเลขหลัก10ของเราจะต้องเป็นเลขคี่เนาะ ผมได้คี่นะครับ เลข1ถ้าตามสเต็ปก็คืองวดที่แล้วไม่มา1ถ้าลบ2แต้มแล้วเท่าไหร่9นะ9เนาะ แต่ถ้าบวก2แต้มตรงนี้ก็จะเป็น3นะครับอ่ะทีนี้ เมื่อได้เลขคี่อย่างนี้แล้วนะครับสเต็ปต่อไปทำยังไงก็มาดู จากสูตรที่ผมลงให้เลยผมลงไปแค่2 EP แต่ว่าเป็น EP ที่มีประโยชน์ <laughs> ไหนนะ EP ที่ผมลงไป1 EP ที่1เดี๋ยวหา EP ที่2ก่อนเมื่อเช้านี่เอง นะครับก็เพิ่งลงไปนี่เองนะครับ คนอื่นไปถึง10 EP ผมเพิ่งจะมา EP ที่2ที่3ช่องลงน้อยนะครับไม่ลงเยอะนะครับอย่างงวดที่แล้วขนาดแค่นั้นยังสับสนเองเลยนะครับ <laughs> สูตรเยอะไม่ใช่ดีนะ สูตรสเลเต เอามาดูสูตรสเลเตสเลเต สเลเตสเลเตส้นกับสแบงนะครับสเลเตส้นกับสแบงได้อะไร3 4 5รอบนี้ต้องมา10หน่วยบนแน่นอนนะครับ3 4 5แต่จะมีเลขไหนมานะครับ เลขคี่มีเลขอะไรนี่จากสูตรนี้ก่อนนะครับเอาดูจาก สูตรพี่ ชนสูตรน้องนะครับสเลเตบวกสแบงนะครับพี่น้องให้สูตรนี้แหละ สูตรที่ผมใส่ประจำนะครับก็เป็นสูตรที่เดินยาวมาก49งวด <laughs> ผิดแค่งวดเดียวนะจาก49งวดก็คือ ผิดไปเข้าหลักร้อยนะครับคือไม่หลุดจากบนอ่ะ3 5ตัวนี้ไม่หลุดจากบนเนาะงวดนี้ได้2 3 4 5 6นะรอบนี้น่าจะมาที่10หน่วยได้เหมือนเดิมนะครับ รอบที่แล้วก็มาที่3กับ6 2ตัวเลยรอบนี้3 4 6นะครับ ชนกัน3ตัวรอบที่แล้วชน3 5 6อ่ะ สลับแค่ตัวเดียวนี่เอง แล้วทำไมมันต้องชนกัน3กับ6ด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่เลือก3 6ก็แล้วนั่นไม่ซ้ำซ้อนแน่นะ จากสูตรนี้เลข3คือคี่เลข4เลข6เลขคู่เพราะฉะนั้น10บนรอบนี้นะครับตัวแรกเลยก็คือเลข3นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น 3x นี่เลยจะเป็น ตัวนี้หรือเปล่ามานะครับ เก้าอี้ผม โต๊ะวางงานผมแต่เป็นกระดอกกระแดกเนี่ย <laughs> มันคือกระดอกกระแดกกระดึงกระดึงเนี่ยเสียงกระดอกกระดึกอยู่ เอา น้องขาบอดีวะเบิ่งก่อนเนี่ย โอ้นะ <laughs> สูตรนี้นะครับ3 4 6เนาะ เพราะฉะนั้น4กับ6ถ้ามาได้ก็คือน่าจะเป็นที่ หลักหน่วย แต่ต้องไปดูหลักหน่วยว่ามันได้สูตรอะไรสูตรคู่คี่ไหมถ้าได้สูตรคู่หรือสูตรคี่นะ ทีนี้ถ้ามาเลือกกับสูตรนี้สูตร EP ที่2ที่ผมลงไปเห็นไหม10หน่วยบน2สูตรก็คือเป็นสูตรน้องใหม่ที่รอบที่แล้วได้9 3 2แล้วก็มาที่เลข3นะครับมาที่เลข3งวดนี้ชนกันที่เลข5เนาะตัวแรกเนาะ9 11 2 3 5 6 7 8 9 17โอเคชนเลข5แล้วก็ชนเลข8 8อยู่ไหน8อยู่นี่แล้วก็ชนเลข9นะครับ5 8 9พอมาเลือกคู่คี่แล้วนะครับ5 8 9คู่ เลข8คี่คือ5กับ9สองตัวนี้เลย จากสูตรนี้นะผมก็จะได้ เพิ่มมาอีก2ตัวก็คือ5นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดดับนะ แต่มี FC ทายถูกนะว่าดับอะไรผมเห็นแล้วล่ะ <laughs> น่าจะจำสูตรได้นะน่าจะจำสูตรผมได้นะสูตรที่ผมเคยลงนะรอบนี้ มี FC เม้นมาลองไล่ดูในคอมเมนต์นะครับ อุตส่าห์ไม่บอกยังถือยังจำได้ผม <laughs> อุตส่าห์ไม่บอกนะครับ <laughs> ว่าดับอะไรมี FC ถูกรู้แล้วนะครับ3 5แล้วก็9นะรอบนี้เน้นไปที่3ตัวนี้นะครับ นะจะติดดับไหมหรือยังไงรอดูผมเฉลยเลขดับก็แล้วกันวันนี้ยังไม่เฉลย <laughs> เอาไว้ให้งงแต่มีคนรู้แล้วนะครับนะ ผมเห็นนะ มีคนรู้แล้ว3 5 9นะครับก็จะเหลือแค่3ตัวนี้เท่านั้นสำหรับหลัก10จาก2สูตรที่ผมลงไปนะ2 EP EP 1กับ EP 2นะครับ นี่เลย3 4 6แล้วก็5 8 9นะ2สูตรนี้เมื่อ EP ที่2ผมจับคู่ให้นะครับก็คือ35 38 39 45 48 49แล้วก็65 68 69นะครับ ถ้าเอา3มาทีนี้มันก็จะเหลือ35 38 39ได้ไหมได้ นะครับ แป๊บหนึ่งนะเห็นตัวเลขหมดไหม เนี่ยจาก3สูตรที่มันได้ ตรงเนี้ย35 38 39ยังได้อยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้เอาสูตร หลักหน่วยบนมานะครับสูตรคู่คี่หลักหน่วยบนรอบนี้ผมจะเอามาให้ดูด้วยขอเป็น EP ที่4ก็แล้วกันนะครับน่าจะเป็นถ้าผมว่างพรุ่งนี้ตอนเช้านะคือถ้าฝนไม่ตก อาจจะไลฟ์สดให้ ดูแล้วเราจะได้รู้ว่า2ตัวบนรอบนี้เราจะเหลือแค่ไม่กี่ชุดนะพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ฝากไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน35 38 39ได้ไหมได้45 45มี5ไหม54ได้48ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าไม่มี359แล้วนะตรงนี้นะ ไม่มีแล้วนะ ผมตัดเลยนะ <laughs> 48เป็นไปไม่ได้นะ49ได้ไหมมี9นะ65ได้ไหมได้68ได้ไหม68ไม่ได้นะอันนี้คือผมเลือกนี่แหละนะถ้าเป็นชุดเต็มก็คือ35 38 39 45 48 49 9ชุด65 68 69แต่พอมาเลือกคู่คี่มันต้องมีเลข3ก็คือ35 38 39ได้45ได้54ก็คือ54กลับตัวแบบนี้35 3มาได้38 83มาได้39มาได้49มาได้94 65ก็คือ56มาได้69 96มาได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่1 2 3 4 5 6 7ตัด2ตัวแล้วเหลือ7ชุด ลองดูนะครับก็คือถ้าจับก็คือน่าจะเป็น96ได้94ได้54ได้35 53ได้38ได้39ได้93ได้นี่มันจะเหลือแค่นี้เองนะครับ7ชุดตอนนี้7ชุด เหลือ7ชุดนะ <laughs> น้อยน้อยไหม ก็น้อยลงแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดดับนะ ย้ำอีกทีผมยังไม่ได้ตัดดับถ้าตัดดับไอ้คนที่รู้ว่าดับ10หน่วยบนของผมคืออะไร ก็น่าจะรู้แล้วล่ะ นะก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าผมตัด ตัวนั้นออกไปนะก็คือชนดับ10หน่วยนะครับเหลือน้อยเลย <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ เอาแค่ออเดิร์ฟก่อนก็คือ35 38 39 45 49 65 69เหลือ7ชุดนะจากสูตร เน้นเลขคี่นะครับก็คือ10หน่วยบนนะเอ้ย10บนไม่ใช่หลัก10หน่วยบนรอบนี้ผมให้เน้นคี่ก็คือเลข3เลข5เลข9มีแค่นี้เองนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ เม้นมาให้กำลังใจกันแล้วก็ยังคอยติดตามกันตลอดมานะครับรอบนี้ เราจะผ่านไปด้วยกันนะรอบที่แล้วออกแบบจุกๆนิดๆนะครับก็รอบนี้ขอ <laughs> คืนนะครับเราจะขอคืนกันนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับใครเข้ามาก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเนาะก็ดูโฆษณาให้เป็นกำลังใจไหมครับโฆษณาก็จะเป็นการสร้างรายได้ทางหนึ่งนะครับเนาะให้กับแอดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ